ทหารลาวได้ต้านทานอย่างหนักเพื่อป้องกันไม่ให้กำลังพลจากค่ายปักธงชัยขึ้นยึดบนที่หมายได้ ฝ่ายเรา ได้ยิงทั้งปีกซ้ายและปีกขวา ขณะที่ ทหารพรานค่ายปักธงชัย คืบคลานเข้าไปใกล้แนวคันคูติดต่อขอบที่มั่น ของทหารลาว เป็นจุดที่ใกล้ ทหารลาว ได้รู้ตัว ใช้ระเบิดมือโยนใส่ฝ่ายเรา และยิงอย่างหนัก ในระหว่างที่มีการปะทะกันอยู่นี้ กำลังใจในการรบ ย่อมเป็นที่ตั้ง และระหว่างคุมเชิงกันอยู่ ทหารพรานจากกองร้อยที่ 910 ได้หลอกฝ่ายตรงข้ามโดยตะโกนทางด้านปีกซ้ายว่า ให้พวกเราบุกขึ้นไปเลย แต่ทหารลาว ได้เตรียมตั้งหลัก พร้อมที่จะรับการบุกจากฝ่ายเราชั่วขณะ เห็นว่าฝ่ายเรายังไม่ขึ้นไป ทางฝ่ายลาว จึงได้ตะโกนโต้กลับมาว่า ถ้าไม่ขึ้นมาให้ไปฝึกมาใหม่ มันเป็นการเยาะเย้ยฝ่ายเราอย่างยิ่ง ท่านคอยสังเกตให้ดีนะครับ อีกสักครู่จะได้ยินเสียงทหารลาวตะโกนบนที่หมายสอง นี่แหละครับเป็นเสียงของทหารลาวที่ตะโกน เยาะเย้ยฝ่ายเรา การปะทะ นานประมาณ30 นาที และจากการตรวจการ ที่ฝ่ายเราสามารถเห็นด้วยตา ได้เห็นทหารลาวบาดเจ็บจำนวนมาก และเสียชีวิต 4 คน ข้าศึกต้านทานอย่างหนัก ฝ่ายเรา บาดเจ็บแล้วขณะนี้6 นาย เมื่อฝ่ายเราบาดเจ็บจำนวนมาก จำเป็นอย่างยิ่งต้องใช้กำลังพลจำนวนมากลำเลียงคนเจ็บออกจากที่หมาย เนื่องจากเส้นทางในการลำเลียงคนเจ็บส่งกลับมาข้างหลังลำบากอย่างยิ่ง และเห็นว่าเหลือกำลังน้อยไม่สามารถเข้ายึดที่หมายได้ จึงได้ถอนตัวลงมา เพื่อที่จะปรับกำลังแล้วเข้าตีใหม่ ขณะที่ฝ่ายเราเริ่มถอนตัวออกจากที่ปะทะ ฝ่ายลาว ได้ใช้ชนิด ยิงไล่หลังฝ่ายเราด้วย
ต่อครับต่อครับจับมือกับจงอางได้ครับ
พอเราพอมันอยู่ พอเราเฮ้ยอย่าลงไปมากนะเดี๋ยวน่าอันตรายนะ
ดูข้างหลังไว้ดูข้างหลัง
ฝ่ายเราก็เริ่มถอยลงมา เพื่อที่จะนำคนเจ็บ ออกจาก ที่ปะทะ ในการถอย ก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างดียิ่ง ซึ่งแน่นอนตราบใดที่ฝ่ายตรงข้ามมันเห็นฝ่ายเรา เมื่อนั้นมันจะถล่มทันที
ขอบคุณมากใช่ไหม เจ็บปวด
กำลังพลที่บาดเจ็บ ก็ถูกลำเลียงออกมาจากที่ปะทะ แล้วมาคอยรออยู่ที่ตำบลลงรับของเฮลิคอปเตอร์ที่จะมารับต่อไป กำลังพล6นายประกอบด้วยทหารพรานประวิตรพาลีถูกสะเก็ดระเบิด ของฝ่ายตรงข้ามโยนเข้าใส่ที่บริเวณท้อง
อยู่ผมอยู่ล่างผม
ทหารพรานกิติศักดิ์วรกิจถูกสะเก็ดปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง ของฝ่ายตรงข้ามตาบอดหนึ่งข้างและหูเสียหนึ่งข้าง
เราถือว่าเราขึ้นไปเหยียบแล้ว แต่เราไปเหยียบยอดไม่ได้
ทหารพรานสมควรนาบิลา
1428เราขึ้นมาถึง1,428ขึ้นไม่ถึง
ถูกสะเก็ดที่ปาก
15เหลืออีก 3พอเห็นมันอยู่โคเลตมาแล้ว ขึ้นไม่ได้
ทหารพรานจากกองกิ่ง ถูกสะเก็ดระเบิดที่หน้าแข้งขวา
ถูกใครต่อยมา
มันโยนปรากฏว่ามันถือเป้าของมัน ห่างเขาบอกไก่
เนี่ยก็ห่างกันมาแค่ 3 เมตร
อีก2 นายคือทหารพรานสมานแก้วพวง
4 เมตรแค่นี้ ไม่ยอมระบาย
ถูกเปลวระเบิดที่ศีรษะด้านขวา
เนี่ยทำเลเราเสียเปรียบอยู่แล้วแหมขึ้นไหมนะ
ขึ้นไปอย่างนี้เราขึ้นไปไล่ไปอย่างนี้ นี่มันขยายเลยขึ้นไปอย่างนี้
คนที่6ได้แก่ทหารพรานสุภาพมาประโคนถูกสะเก็ดระเบิดที่หัวเข่า
กลับแล้ว
และนี่คือบริเวณตำบลลงรับ ที่ฝ่ายเรานำคนเจ็บมาคอยรอเฮลิคอปเตอร์ซึ่งจะมารับส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อไป
สป
ว่ากันลุงมา
ไอ้หมาไม่
ไม่ส่งอาหารผมเลย ไม่เราเดินลงมาเดียวเลยนะ เดี๋ยวตำรีเขาไป เจอกันอยู่ค่าย อยู่ดีนะ ไอ้เหี้ยไปเข้าไว้ทางนู้นไว้
ชยนชยน
นายรีบโดนก่อนนะ
1 2
เดี๋ยวนะสุดท้ายนะสุดท้ายนะ
สามคนเจ็บเนี่ย มีคนมาของกัน นี่นะ
เดี๋ยว
4 5
และหลังจากนั้น เฮลิคอปเตอร์ ที่ขอรับการสนับสนุนการส่งกลับฉุกเฉินทางอากาศ ก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณตำบลลงรับ รับคนเจ็บของฝ่ายเราไปรักษาตัวต่อไป ฝ่ายเราเห็นเฮลิคอปเตอร์มาทุกคนต่างก็ดีอกดีใจ ว่า เพื่อนๆทหารพรานของเราที่บาดเจ็บจะต้องรอดชีวิตเป็นแน่ และเป็นของธรรมดาอยู่เองนักรบเมื่อเจ็บ ก็ต้องการที่จะได้เฮลิคอปเตอร์มารับไป ต่อมาชุดควบคุมและประสานงานโครงการ 513 ส่วนแยกที่ 18 ได้รับการเพิ่มเติมกำลังจากชุดควบคุมและประสานงานโครงการ 513 ค่ายปักธงชัยอีก 2 กองร้อยทหารพรานจู่โจม หลังจากปรับแผนใหม่เปลี่ยนจากการเข้าตีที่หมาย 2 มาเป็นการเข้าตีที่หมาย 1 เริ่มแผนตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน 2530 จนถึงวันที่ 22 มกราคม 2531 ส่วนแยกที่ 18 ได้นำกำลังเข้าตี อีกครั้งหนึ่ง ทหารลาว ได้ต้านทานตอบโต้อย่างหนัก ทั้งปืนเล็ก อาวุธหนัก จรวด 122 มิลลิเมตร ฝ่ายเราได้รับการสูญเสียและบาดเจ็บ รวมทั้งกำลังพลบางส่วนที่เหยียบกับระเบิด ทำให้เสียชีวิตอีก2 นาย บาดเจ็บสาหัส 68 นาย และสูญหาย 1 นาย
เราจุดแล้วมั้ง เราจุดแล้วใช่ไหมน่ะ พยายามนะ
เดี๋ยวใจเย็นนะที่โดนเดี๋ยวใจเย็น
ใจเย็นเลยใจเย็นก่อนเดี๋ยว
นิดนึง
ประมวลทุบเรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อครับ
ต่ำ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 เดี๋ยวนี่ไงแก
ให้มาที่ตรงนี้เลยก็ได้นะก็เลยล็อก
ต่ำต่ำนะต่ำนี่ไงแก จับมือไว้จับมือไว้หมอน
ใครเปลี่ยนยังล่ะ
เมื่อสถานการณ์รุนแรงขึ้น คณะรัฐบาล นำโดยพณท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะ ของผู้บัญชาการทหารบก ได้เดินทางไปดูสถานการณ์ด้วยตนเอง ที่บ้านร่มเกล้า และมีการประชุมหารือวางแผนการปฏิบัติต่อกรณีบ้านร่มเกล้าที่เกิดขึ้น ทั้งทางการเมืองและการทหาร ในวันนี้ ผู้บัญชาการค่ายปักธงชัยได้ร่วมประชุมด้วย ทางด้านการทหาร ค่ายปักธงชัย ได้รับเกียรติอันสูงยิ่ง จากผู้บัญชาการทหารบก และรักษาราชการผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้มอบหมาย ให้ค่ายปักธงชัย ดำเนินการเข้ายึดเนิน 1428 คืนให้ได้โดยเร็วที่สุด และต่อจากนั้นผู้บัญชาการค่ายปักธงชัยได้เดินทางกลับไปยังค่ายเรียกฝ่ายอำนวยการรับมอบนโยบาย ต่อมากองทัพบก ได้อนุมัติให้ชุดควบคุมและประสานงานโครงการ 513 ส่งกำลังเพิ่มเติมอีก 2 กองร้อยทหารพรานจู่โจม 1 ชุดเงาปีศาจและ 1 ฐานยิงสนับสนุน วันที่ 31 มกราคม 2531 ผู้บัญชาการค่ายปักธงชัยได้นำกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์เดินทางขึ้นไปบัญชาการรบที่ส่วนแยกที่ 18 บ้านร่มเกล้า และในระหว่างทาง ผู้บัญชาการค่ายปักธงชัย ได้เข้าเยี่ยมคารวะแม่ทัพภาคที่ 3 และผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 1 พร้อมทั้งประชุมถึงแผนการปฏิบัติในวันที่ 2 กุมภาพันธ์
เอาให้ในทัพในกอง
ต่อจากนั้นได้เดินทางไปยัง ชุดควบคุมและประสานงานโครงการ 513 ส่วนแยกที่ 18 บ้านร่มเกล้าถึงในคืนวันเดียวกัน
เยี่ยม
ผู้บัญชาการค่ายปักธงชัย
ส่วนแยก 8 แล้ว
ได้ขอทราบสถานการณ์
ปรากฏ
ความเคลื่อนไหวทั้งกำลังฝ่ายข้าศึก
การเคลื่อนไหวที่สำคัญก็คือ
และแผนการปฏิบัติของฝ่ายเราจาก
ได้มีการเพิ่มเติม กำลังเข้ามาในพื้นที่นี้
หัวหน้าส่วนแยกที่ 18 ด้วย
ซึ่งเดิมทีนั้นเป็นเพียง อันนี้คือ
เช้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2531 ผู้บัญชาการค่ายปักธงชัยให้กำลังพลที่จะดำเนินทำการเข้าตีข้าศึกได้ฟังการสาธิตการใช้งูระเบิด เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งทำลายสนามทุ่นระเบิดของฝ่ายตรงข้ามก่อนจะเข้าตี และต่อจากนั้น ได้เดินทางไปตรวจความเรียบร้อยยังฐานปฏิบัติการในเขตหน้า และเมื่อถึงฐานปฏิบัติการบ้านแผน ผู้บัญชาการค่ายปักธงชัย ได้ทักทายปราศัยกับกำลังพลของค่ายปักธงชัยให้กำลังใจก่อนที่จะเข้าตีข้าศึกณที่หมายหนึ่ง ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ด้วย
เดี๋ยวจัดคนนำทางหน่อยได้มาเพราะเดี๋ยวจะขอรถหมู
อ๋อนี่ไปครับ ครับตรงนี้แต่แนวเนินนี่ผมตัดใหม่นะตัดเรียกชายด้านหน้าใช่ไหม
หัวหน้าฐานยิงบ้านแผน ได้บรรยายถึง สถานการณ์และลักษณะภูมิประเทศในการเข้าตีของฝ่ายเราในวันรุ่งขึ้นให้ผู้บัญชาการค่ายได้ทราบด้วย
มาเลยมาผู้กองมา
ในการเดินทางไปในวันนั้นทั้งฝ่ายตรงข้ามและฝ่ายเรา ได้ใช้อาวุธหนักยิงโต้ตอบกันและกัน ผู้ไม่สวมหมวกนี่คือหัวหน้าส่วนแยกที่ 18 ต่อจากนั้นคณะเดินทางต่อไปยังฐานปฏิบัติการเงาปีศาจ ณ ฐานปฏิบัติการแห่งนี้สามารถตรวจการเห็นข้าศึกบนที่หมาย 1 และที่หมาย2อย่างชัดเจน
เรายิงไปเมื่อวานเนี่ย สวนขึ้นคอที่นี่ทำการยิงไปแล้วมันสวนมาเนื่องจากเราสามารถยิงลงสนามฮอของมัน
และนี่คือหัวหน้าฐานปฏิบัติการเงาปีศาจ
และบริเวณระหว่างที่หมายหนึ่งที่หมายสองเป็นที่ตั้งของปลส
ได้บรรยายให้ทราบถึง
นะทั้งปลส
สภาพภูมิประเทศที่ตั้ง
ทั้งช่องระหว่างที่หมายหนึ่งที่หมายสองเนี่ย
ของข้าศึกบนที่หมาย 1และที่หมาย 2 ด้านซ้ายของต้นไม้นี่คือที่หมาย 1
เขาเรียกช่องอานม้า ซึ่งขณะนี้ของเราขึ้นเกาะหมดแล้วที่หมายทั้งสองแห่งนี้ เราได้ดำเนินการต่อมาซึ่งตัวสันคมมีดนี่สำคัญมากมันจะขึ้นมาตรวจการของเราอยู่ตรงนี้
ด้านขวาของต้นไม้คือบริเวณที่หมาย 2เนิน 1428
ขึ้นตรงสันคมมีดและการยิงปืนใหญ่นั้นมันก็จะชนถ้าต่ำ
ครับ
เราจึงใช้ของซึ่งให้พระการซึ่งหน่วยที่เราอยู่ร่วมกันเดี๋ยวนี้คือพระการเพิ่งลงมา
ครับ
เขาตรวจการให้ปรากฏว่าได้ผล
ครับ
ตอนนี้เราก็กริ้งขึ้นไปเป็นผู้รับผิดชอบ
ครับ
เมื่อเช้าพระการก็ต้องจัดกำลังลงไปเพื่อนำทางเขาเพื่อเป็นคนส่งต่อ
ครับ
ซึ่ง กองร้อยพระการนี้เขาจะเกาะติดในพื้นที่โดยตลอดในระยะ5 เดือนที่ผ่านมา
ครับ
จึงรู้จักรู้ที่หมายสามารถชี้ที่หมายได้ดีที่สุด
ครับ
เดี๋ยวนี้
อันนี้กำลังเราส่วนนี้จะยึดก็อยู่ด้านนี้ใช่ไหม
ฮะเกาะติดตามแนวนี้ทั้งหมดแล้วฮะห่างกันแค่100
ใกล้แล้ว
เมตร50 เมตรก็มีอันนี้
หมายหนึ่งเนี่ยก็บอก
เราจะทำการยิงช่องอานม้าตั้งแต่ช่องอานม้ารอยต่อระหว่างที่หมายหนึ่งที่หมายสองซึ่งเป็นที่ตั้งคศ
นี่คือเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 100 มิลลิเมตรที่ผู้บัญชาการทหารบกกรุณามอบให้กับฐานปฏิบัติการเงาปีศาจ อาหารมื้อเที่ยงของกำลังพลเงาปีศาจ ที่เห็นนี่คือเนิน1428
เป็นเก้าจัดยิง
ขณะนี้เวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2531 แผนการเข้าตีที่หมาย1ของส่วนแยกที่ 18 ก็เริ่มขึ้น ในช่วงนี้เป็นการยิงเตรียม ด้วยปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดไปยังที่หมาย1และที่หมาย2ในเวลา 4 นาฬิกาชุดทมิฬ 3 ได้เคลื่อนที่
เขาเป็นหน่วยของม
เข้าสู่ที่หมาย
138ที่ว่า ไอ้หน่วยที่เข้าตีกับเราจะต้องผ่านเขา ที่หน่วยเราก็มา
ในเวลา 5 นาฬิกา
รับไอ้หน่วย
ชุดทมิฬ 3 เป็นกำลังพลส่วนหนึ่งของส่วนแยกที่
เข้ากับเรา
18 เริ่มปะทะกับข้าศึก
เรา คณะสพที่เสริม ที่หมายสอง
ในช่วงเช้าส่วนแยกที่ 18 ได้ส่งกำลังพลอีกชุดหนึ่ง
ที่เสริมกำลังที่หมายสอง
ไปเสริมกำลังในเขตหน้าให้กับชุดทมิฬ 3 ช่วงเช้ามืด ชุดทมิฬ 3 ได้ปะทะกับฝ่ายตรงข้าม ได้รับบาดเจ็บและสูญเสียจำนวนหนึ่ง
เอาสองลังเลยก็ได้ เอาไปหมดเลยก็ได้ฮะนะ
เมื่อได้เวลาสมควรแล้วกำลังหนุนจากกองพลทหารม้าที่ 1 ซึ่งจะต้องสนับสนุนชุดทมิฬ 3 ปฏิบัติการตามแผน
อยู่นะขอให้ซีซ่าขึ้นไปหน่อยที่ เพราะว่าทางซีซ่าเขาบอกต้องรอกันมัดจากม้าขาวเนี่ยขอเรียนท่านม้าขาวบอกคนมัดสบายเร็ว
ผู้บัญชาการค่ายปักธงชัยได้โทรศัพท์ติดต่อกับผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 1 เพื่อขอกำลังสนับสนุน ตามแผน
ตอนนี้ข้าศึกมันต้านทานหนักนี่ขอให้ซีซ่าขึ้นหน่อยพี่ ไม่ใช่ฮะมันยิงมาจากด้านสองตอนนี้ไอ้ของเราขึ้นไปแล้วนะพี่นะฮะตอนนี้ไอ้ซีซ่าเนี่ยจ้องขึ้นตามแผนที่ว่านัดกันไว้เนี่ยซีซ่ามันยังไม่ไปมันบอกต้องขออนุมัติจากพี่อ่ะ
ทมิฬ3เสียงสยอง9แล้วหมายความว่า ลงมาหรือว่า
ไม่ใช่น้อง
คนใหม่
ติดตามสถานการณ์ได้น้องเซตมาทางนี้ก็แล้วกันนะ โอเคโอเค
โอเคทราบ
โอเค
นอกจากปืนใหญ่ฐานยิงต่างๆยิงไปยังที่หมาย 1 และ 2 สนับสนุนให้กับชุดทมิฬ 3 เข้าตีข้าศึก เครื่องยิงลูกระเบิด 100 มิลลิเมตรจากฐานยิงบ้านแพนก็ยิงสนับสนุนอีกด้วย